ของเก่า
ของเก่าถ้าใคร
หลวงปู่ให้ซื้อวัวปกติท่านบอกว่า539 บาทแต่ผมเขียนกลับคือ935ไปซื้อที่บ้านเลขที่2
คุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ เข้าอีกแล้วนะครับพิทัศน์เลขฝันเข้าอีกแล้วนะครับ209นะครับเข้าเต็มๆนะครับฝันแม่นมากเลยครับงวดนี้ทราบข่าวว่าฝันได้อีกแล้วนะครับ ฝันได้ต่องวดเลยครับ โทรให้ทิพันธ์มาว่าพิทัศน์ฝันอีกแล้วนะครับ เราไปดูหลักฐานเลขที่พิทัศน์ได้ตัวไหนนะครับ ฝันนะครับ เลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะตามหาพิทัศน์ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ FC นะครับน่าจะอยู่เห็นว่ามาทำอะไรอยู่นี่เดี๋ยวเราตามไปดูก่อนพิทัศน์คนเฝ้า กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงมาทำอะไรเนาะอยู่ในป่ายางเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนโอ้สวัสดีครับทำอะไรพิทัศน์
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ทำอะไรเนี่ย
รีบออก
ตะรีบปะ
ครับ
จะเผาถ่านบ่หรือว่า
อ๋ออันนี้ฟืนก่อไฟถวายหลวงปู่ครับ
โอ้ตอนนี้ยังเหลือเยอะอยู่เนาะยังเหลือพอได้อยู่หลายวันเนาะ
ครับได้หลายวันอยู่
ได้หลายวันนี้เด้อฟืนที่จะ ถวายจุด คือเตรียมไว้ตลอดเลยพี่ทัศน์ยังไง
ครับเตรียมไว้ตลอดที่ไม่ให้ขาด
ไม่ขาด
ไม่ได้ครับ
ครับ อันนี้คือพี่ทัศน์กำลังเตรียม
โอ้โห
ลือไว้หอบแล้วนี่ นิดเดียวก็หอบแล้วครับอายุเริ่มมากขึ้นแล้วมั้ง
51แล้วพี่
51
เดี๋ยวเอาให้เสร็จก่อนพี่
อ่ะเอาไอ้เสร็จก่อนเลยไปถาม
เอาให้เสร็จก่อน
ได้ทราบข่าวว่าฟันดีแล้ว
ครับฝันดีทุกงวด
ฟันดีทุกงวดต่องวดด้วยนะพี่ทัศน์จะฟันต่องวดเลยนะครับ
ครับต่องวดส่วนมากต่องวดจะแม่นอยู่
จะแม่นต่องวดจะแม่น
ครับ
งวดที่แล้วก็ฟันต่องวดไหมที่เรามาถ่ายทำ
ครับก็ต่องวด
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าโฉนด ที่เขียนไว้อยู่ตรงไหนอะไรไปเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันนะครับเดี๋ยวให้พี่ทัศน์ช่วย
เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วบ่
ครับ
อ่ะพี่ทัศน์ก็ช่วยจับอันหนึ่งนะ <laughs> นี่ช่วยใส่หนึ่ง อ่ะไป
เอา ไปถวายหลวงปู่ด้วยก็ได้ท่อนหนึ่ง
ถือไปด้วยก็ได้
ครับ
ไป
อันนี้จะเป็น ไม้มงคล
ไม้มงคลเอา
ต้นคูน
ต้นคูณ
ครับอันนี้ก็จะเป็นไม้มงคลต้นสัก
เอาไปสองอันก็ได้พี่ทัศน์เอาเดี๋ยวไป เดี๋ยวก่อนไปถ่ายเลขเราเอาไม้ไปด้วยไป
ครับผม
ถวายหลวงปู่อ่ะเราตามไปดูเลยครับ ไปตามความฝันพี่ทัศน์นะ
โอ้
ในหอบนี่เดินเซนะครับนี่
นี่นะ
เดินเซแล้วโอ้ตรงนี้ก็เป็นว่าวว่ะ เยอะเลยเนี่ย
ครับตรงนี้เป็น
ที่
ตำหนักทำว่าวครับ
ตำหนักทำว่าวเนาะ
เวลาว่างก็หลบซ่อนทำว่าวให้เขาบูชาช่วยซื้อธูปซื้อเทียน
อ๋อนี่เรียกตำหนักทำว่าวว่าวก็
ครับ
เยอะนะครับตอนนี้ตัวแรกก็คือเคยเฝ้าตรงนี้เนาะ
ครับ เข้าตรงนี้ก็จะนอนในเต็นท์
อ๋อตอนนี้ไปหมดแล้ว
ครับพอได้โชคได้ลาภก็ ทำให้ใหม่แล้วก็พี่
ได้โชคได้ลาภก็เป็น
พรช่วยพี่
โอเป็น
คน
บ้านใหม่แล้ว
ครับเปลี่ยนบ้านใหม่แล้ว
ตอนนี้เป็นบ้านใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็คอลเลคชันไม้อันนี้ไม้อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นต้นสัก
ต้นสักนะฮะ
ครับอันนี้จะเป็น ต้นคูณ
เดี๋ยวข้อวางนะครับอธิษฐานก่อนเด้อสาธุ
อธิษฐานก่อน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คุณเราเอาไว้คนเจ้าไงในบ้านถวายออกถวายเรื่องไงให้ไงถวายออย FC ทุกท่าน ก็ตั้งจิตอธิษฐานเด้อผมจะถวายฟืนให้ FC ทุกๆคนที่ดูช่องขุมทรัพย์พญานาค ก็ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจัญไร ทุกอย่างที่เรา ทำไม่ดีก็ขอให้ไหม้กับฟืนให้หมดโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้ไหม้กับฟืนให้หมด เหลือแต่สิ่งดีๆมีโชคลาภ การทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวเหมือนกองไฟนี้ขอให้หลวงปู่ดลบันดาลโชคลาภก้อนใหญ่ กับ FC ที่ได้ดูได้ชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนวันนี้ก็ขอ ให้ท่านมีโชคทุกๆท่านขอถวายฟืน ให้ FC ทุกคนที่ดูชมขุมทรัพย์พญานาค
สาธุใครกดสาธุเท่ากับถวายฟืนหลวงปู่ด้วยกันนะครับใครกดสาธุกดแชร์กดไลค์ก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันครับ
คุณเราไว้คนเจ้าถวาย
สาธุหลวงปู่เด้ออ่ะ ต่อไปเราก็จะไปถามเรื่องความฝันนะครับที่ FC รอคอย เอาไปนั่งตรงนู้นก็ได้อ่ะ ตามไปเลยนะครับ นั่งนี่ก็นั่งข้างล่างนี่ก็ได้พี่สัตว์อ่ะ
ก็ดูตัวนี้ก่อนพี่
อีกละ
ครับ
ตัวนี้คือ
ตัวนี้ก็ 90 ตัวนี้ก็
ตัวนี้บทที่ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
90 ครับ ที่เขามองเห็น
ครับ
903 ตอนออกรางวัลที่ 1แต่ถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขไทย10แต่ถ้าเรามองอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ 90
90ครับคือถูกทุกงวดครับตรงนี้
ทุกงวดเลย
ครับทุกงวด
ครับอ่ะแคปหน้าจอไปนะ
กลับหัว60ก็ได้ ครับ
ออกบ่อยมากตรงนี้ออก
ครับนี่แหละถ้าไม่มีตัวเลขให้เราเอาตรงนี้ไปจับเอาซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลง เหมือนเลขผมเขียน2จุดให้ขึ้นลงซ้ายขวาเหมือนกันเหมือนเลขหลวงปู่
ครับ
แต่ผมไม่เขียน
ก็สวัสดีพิทัศน์เป็นทางการอีกครั้ง
ครับก็สวัสดีเป็นทางการ
ครับเอาเรามาดูเลขฝันงวดนี้ฝันยังไงนะครับ
งวดนี้ ฝันก่อนจะฝันก็เดี๋ยวดูของเก่าก่อน
เรามีของเก่าด้วย
ครับมีของเก่าก่อน
หลักฐานเผื่อเขาไม่รู้ว่าให้จริงหรือเปล่าถูกจริงหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
นี่เด้อนะครับที่ให้ไปใคร
09
หลวงปู่ให้ซื้อเลขอะไรนะซื้อ
ให้ซื้อวัวตัวหนึ่ง
ราคา
900 535
535
แต่ผมเขียนกลับแล้วผมพูดในคลิปช่วงนั้นก็กลับ คำหนึ่ง ครับ535 539อะไรนี่แหละ
แต่บ้านเลขที่นี่เลย
บ้านเลขที่209
209
ไปถามก็เต็มเลยอันนี้ก็09ก็ได้60ก็ได้
ครับบน
FC ที่บางทีอาจจะเห็นผมเขียนแบบนี้ขอให้ท่านตัด2ตัวด้วย
เนาะใช่ใช่
ตัด 2ตัวด้วยเลขหลวงปู่จะเป็นแบบนี้ขึ้นก็ได้ เฉียงแบบนี้ก็ได้มาแบบไหนก็ได้ ครับ
คราวนี้ก็เป็นแนวทางนะครับงวดหน้าได้ตามต่ออีก
ครับเป็นแนวทาง พ่อไปนอนพาไปนอนที่กระท่อม ไม้พยูงกระท่อมที่สร้างใหม่
อ๋อ
อันนี้ก็แอดมินก็ไปครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวมี
ครับ
รถที่หัวออกหวยบ่อยๆ
ครับ
มาเดี๋ยวจะพาไป
แล้วก็งวดผ่านมาผมก็ ไปถวายเครื่องดื่ม ก็เปิดฝาได้390กับ029 ก็เข้า290
ก็คือ เข้าอีก
ครับ
แล้วฝันที่ฝันเป็นยังไงพี่ทัศน์เรา
ฝันพ่อพาไป นอนที่กระท่อมไม้พยูง พ่อที่เสียแล้ว
ครับ
เวลาพูดถึงพ่อมันน้ำตาไหลเนาะ
ครับ
พาไปนอน นอนปุ๊บหลวง แต่อันนี้ไม่ฝันเห็นหลวงปู่นะไปนอนแล้วพ่อก็บอกว่าไปต่อยกระตวม ต่อยกระตวมหรือเอาคือไปกระตวมหรือเอาแล้วก็มาจากกระท่อมไม้พยูงก็เดินมาในความฝัน แล้วพ่อบอกว่า พามาตักน้ำใส่ตุ่มน้ำของหลวงปู่ตรงนี้ แต่พ่อถือครุให้ผม ถือครุเบอร์5เบอร์5ก็ ตุยไปเนี่ยก็เจ็ดเล็บไปตัด
อืม
อยู่ครุนี่กัน
ครูเบอร์ห้า
อันนี้ ครับอันนี้ก็ออกเป็นภาษาเขมรด้วยเด้อ
ครู
อยู่ครุนี่กัน
กรู
ลองตึกออยโลเอา คือตักน้ำ
ไม่ใช่ครูเบอร์17อีกเหมือนเดิมไม่
ไม่พี่ครุเบอร์ 5 ครับให้ตักน้ำใส่ตุ่มน้ำของหลวงปู่
ครูเบอร์ห้าอ๋อ
ครุเดียวพอ พ่อบอกอย่างนี้ผมก็ตักน้ำมาใส่แล้วก็ครุมา แต่พศ ของพ่อก็คือ2489
2489
ครับอายุของพ่อคือพศของพ่ออายุ76แต่ผมจะจับตัวเลขให้ FC ก็ จะเขียนไว้ในสมุด แล้วมาตักใส่ตุ่มน้ำนี่ก็ตัวเลขก็อยู่ในโอ่งแล้ว อันนี้ก็ฝันประมาณนี้เลยพี่
ฝันมานี่เอาเรา
มาที่กระท่อมแต่ไม่ได้เห็นหลวงปู่นะ
ไม่เห็นหลวงปู่เห็นแต่พ่อ
เห็นแต่พ่อแต่มาที่กระท่อมหลวงปู่
พ่อที่เสียแล้วก็
ครับพ่อที่เสียแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่
ศูนย์จะมาอีกหรือเปล่าเนาะ อ่ะพี่ทัศน์จับเลขให้เลยดีกว่าอ่ะมันตียากเหลือเกินนะ
อันนี้ผมจับแบบนี้
นี่ จับแบบนี้เนาะ
ครับ
1 มิถุนายน 67นะครับ จับให้แบบนี้เลย FC นะ
อันนี้คือครุเบอร์ 5 แต่อายุพ่อ76ก็ผมไม่เขียนแต่2489ผมก็จับ8มา
ครุเบอร์ 5
อันนี้คือครุหนึ่ง มาในโอ่งนี้
ครับ
42แต่ผมเขียนกลับ 124
โอ้ ตักครุใส่ในองค์นี้จะไหมในองค์ 42จะไหม
ครับ ใส่ในโอ่ง42เนี่ย
อ๋อก็ยังอยู่42เลยนะครับยังไม่ออก ก็67ก็งวดนี้ก็อย่าลืมเหมือนกันนะครับ 7 76 67อายุพ่อนะ
ครับ ก็ 1ตัวนี้ก็
เป็น7ได้
7ได้
นะครับ1ก็เป็น7ได้หลวงปู่นะครับ
แต่ที่ผมชอบก็คือ124กับ75
124กับ75 เลขเจาะ
โอ้ย 124กับ45
ครับ
ครับ
แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ
<laughs> สลับดู
ฝันต่องวดจะแม่นนะพิทัศน์นะครับอ่ะ อันนี้ฝันเมื่อคืนนี้เลยบ่
เมื่อคืนพี่ฝันก็ช่วงเช้าๆแล้วประมาณตี
อ๋อ
3นี่แหละแล้วผมก็ลุกมาทำความสะอาดประมาณตี 4กว่าแล้วก็นึก จำได้บ้างไม่ได้บ้างความฝันมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เน้นแต่ตัวเลขเอาตัวเลขก็จับตัวเลขมา
ครับ
ครับอันนี้ก็ เอาวิธีหนึ่งพ่อพาไปนอนที่กระท่อม ไม้พยูงก็คือกระท่อมสร้างใหม่ฝั่งโน้นที่หลวงปู่เคยไปทานข้าว
ครับ
แล้วหลวงปู่ไป นั่งฉันข้าวคลุกน้ำพริกแดงๆ ก็จะมีหม้อเบอร์22อยู่ทางโน้นก็เคยออก422มาแล้วครั้งหนึ่ง ก็ถูกบ่อยทางโน้นผมไปจุด ธูปก็ถูก ไปเปิดฝาก็ถูก แล้วพ่อก็พามาที่นี่ในความฝันเลยพ่อพามาที่นี่มาตักน้ำใส่โอ่งให้หลวงปู่ แต่เอาครุเบอร์ 5จำไว้เบอร์ 5 ตัวหนึ่ง
เอาครุเบอร์ 5
ครับก็เน้น 5 ตัวหนึ่ง 51 52 53อันนี้ก็แล้วแต่ FC จับเอาครับ
ก็ไปดูโอ่งครับฝันว่า
ฝันว่าพ่อให้ตักน้ำใส่ตุกนี้
โอ่งนี้เลย
ครับ ตุกนี้แต่ครุเบอร์ 5
ครับครุเบอร์ 5นี่ก็เป็น42เลยใช่ไหมนี่
ครับถ้าเราจับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา 5 มาลงตรงนี้ 542 ก็ได้
เลขที่เขียนก็คือเลขนี่เลยใช่ไหม
ที่เขียนก็คือ
เอาจากโอ่งด้วย
ผมเขียนกลับครับ
เอาจากโอ่งด้วย
ครับเขียนกลับก็คือ 2442 เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อพี่ทัศน์ลองเปิดน้ำนี่ทำอะไรได้บ้างน้ำโอ่งบางคน
น้ำนี้ก็ดื่มได้เป็นน้ำมนต์ได้ครับ
เป็นน้ำมนต์ได้ดื่มได้
น้ำนี้ผมจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์
เป็นน้ำ
อาทิตย์ละ 4 ถัง
ก็คือ FC สามารถดื่มได้นะ เป็นน้ำดื่มนะครับ เป็นน้ำมนต์ได้ดื่มได้ เพราะว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือแปลความฝันต่องวดฝันเกี่ยวกับเรื่องโอ่งด้วยนะครับ ก็เลยพา
เกี่ยวกับเรื่องตักน้ำพอดีน้ำนี้ผมไม่ให้แห้งตักไว้ตลอดครับจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์จะไม่ไว้ซ้ำซากเพราะมันมีลูกน้ำเยอะ
ครับ ครับ
ครับ
ก็ใครมาก็สามารถขึ้นไปไหว้หลวงปู่สามารถดื่มเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะ
เอาไปทำเป็นน้ำมนต์ได้
อย่าแต่เอาไว้ยาวไปเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวหมด เอาพอประมาณนะครับ เอาประมาณสัก10 ลิตรคนละ10 ลิตร <laughs> เอาทางขามไปเลยบอก <laughs> อ่ะโอเคครับพี่ทัศน์มีอะไรจะฝากไหมขอบคุณ
อันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ได้ดูได้ชมงวดที่แล้วก็เข้างวดก่อนก็เข้างวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกหลวงปู่จงดลบันดาลให้ FC ที่ได้ดูได้ชมขอให้มีโชคลาภก้อนใหญ่ๆขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลสวัสดีครับผม
ขอบคุณพี่ทัศน์ครับผมครับสวัสดีครับผม